สวัสดีครับพบกับผมเจมส์ณัฐกุลนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามารับชมที่นานะครับผม ติดคลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับ ที่ดินนะครับจะมีขนาดเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ7ไร่1งานนะครับ เจ้าของที่ดินนะครับได้ร้องขายเพียงไร่ละ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จนะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับจะเป็นเหมืองส่งน้ำนะครับสาธารณประโยชน์นะครับ และเหมืองส่งน้ำแต่ละที่นะครับก็จะเป็น จะมีถนนนะครับเลียบคลองส่งน้ำนะครับผมเป็นสาธารณประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินจะตั้งอยู่บ้านดอนแต้ว ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับที่ดินข้างเคียงนะครับผมเจ้าของที่นะครับได้ปลูก มะขามเทศนะครับพันธุ์เพชรโนนไทยนะครับของขึ้นชื่ออำเภอโนนไทยนะครับ ได้ผลผลิตดีนะครับและมีราคาแพงด้วยนะครับโลนึงก็ตกประมาณโลละ 90-100 บาทเลยนะครับผม ช่วงพีคๆก็ อยู่ที่ราคาโลละ120 บาทเลยนะครับ สำหรับที่นาผืนนี้นะครับก็เหมาะแก่การนะครับทำนานะครับ ทำโคกไร่หนองนา สร้างบ้านสวนนะครับขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับผม หรือ จะปลูกมะขามเทศพันธุ์เพชรโนนไทยเหมือนที่ดินข้างเคียงก็ได้นะครับ ปลูกง่ายนะครับ ได้ผลผลิตดีนะครับและราคาสูงด้วยนะครับ ที่ดินนะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ มีขนาดความกว้างโดยรวมนะครับ71 เมตรนะครับ และมีขนาดที่ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ27 เมตรนะครับ ทิศตะวันออกมีขนาดความกว้าง48 เมตร ทิศเหนือมีขนาดความยาว153 เมตร และทิศใต้นะครับมีขนาดความยาว161 เมตรนะครับ น้ำนะครับ ที่คลองส่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับเราสามารถเอามาใช้เพื่อทำเกษตรได้นะครับผม ข้างเคียงนะครับก็ มีชาวบ้านมาสร้างบ้านสวนอยู่หลายหลังเหมือนกันนะครับ ไว้พักผ่อนวันหยุดนะครับผม นอนรับบรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศท้องนานะครับผม ที่ดินนะครับจะใกล้กับถนนสุรนารายณ์นะครับ 2.5 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้วัดด่านกงกลางนะครับ 1.1 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ศูนย์ราชการต่างๆนะครับ โรงพักนะครับอำเภอนะครับ ธนาคารนะครับ 4 กิโลเมตรนะครับ ใกล้กับโลตัสโนนไทยนะครับ 4.3 กิโลเมตร ห่างเมืองนครราชสีมา 28 กิโลเมตรนะครับ และห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ 265 กิโลเมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับยังไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปานะครับผม สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟใช้ได้นะครับ ส่วนน้ำนะครับก็สามารถดูดน้ำในคลองนะครับ ขึ้นมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0800592426 นะครับ หรือแอดไลน์ ID นะครับ 0800592426 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมและทีมงานขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ